กูรูเผยสามรายชื่อกองหลังที่ Liverpool เล็งจะคว้าไปร่วมทีมเพื่อจะอัปเกรดแนวรับนะ อะไรยังไงหงเล็งเอเบิร์ชนะฮะอดีตไลป์ซิกนั่งแท่นผอ.กีฬาคนใหม่นะ ตำรวจห้ามเรือหงเตะดึกสั่งย้ายลงคู่เร็ว ตัดสินใจเร็วมากเลยนะไรอันกราเวนชเบิร์กชูเจเกนคอฟปัจจัยพาเลือก Liverpool ในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ทางนิวโจนนะฮะนักข่าวฟุตบอลคนดังออกมาเปิดเผยนะว่า Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทำการวางรายชื่อเซ็นเตอร์ฮาล์ฟจำนวนสามรายที่จะเดินเครื่องในการคว้าตัวมาเสริมแนวรับในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งทางเจเกนคอฟกุนซือ Liverpool เตรียมถ่ายเลือดแผงแนวรับอีกครั้งในช่วงปีหน้าหลังจากที่สองคีย์แมนอย่างเฟอร์จิลฟันไดและก็โชเอลมาติฟอายุมากขึ้นแล้วและสภาพร่างกายมันเริ่มโรยลาแล้วโดยมีกองหลังสามคนที่อยู่ในลิสต์ในครั้งนี้โดยโจนได้กล่าวนะว่ามันชัดเจนว่าเซนเตอร์แบ็กเป็นพื้นที่ที่ Liverpool ต้องพิจารณาในปี สองพันยี่สิบสี่ กอนซาโร อินาซิโอของสปอร์ติ้งลิสบอนและก็ปีเอโร ฮินคาปีของเบเออร์เลเวอร์คูเซนต่างก็ถูกจับตามองนะฮะเช่นเดียวกับอันโตนิโอซิวาของเบนฟิก้าแต่การเคลื่อนไหวในช่วงเดือนมกราคมจะขึ้นอยู่กับสองปัจจัยข้อแรกก็คือเซนเตอร์แบ็กชุดปัจจุบันของ Liverpool มีความฟิตพอหรือไม่และสองคือนักเตะเหล่านั้นพร้อมที่จะย้ายและราคาไม่แพงจนเกินไปในช่วงกลางฤดูกาลหรือไม่ส่วนเบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสปอร์ติ้งลิสบอนและก็เบนฟิก้าต่างก็มีความท้าทายในการคว้าแชมป์ดังนั้นการได้นักเตะคนสำคัญจากพวกเขาในช่วงเดือนมกราคมจึงไม่ใช่เรื่องง่ายและในฤดูกาลหน้ามีความเป็นไปได้มากกว่าว่าจะเว้นแต่ว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงไปในครั้งนี้ สโมสร Liverpool ตกเป็นข่าวแสดงความสนใจมักซ์เอเบิร์สอดีตผู้ในการกีฬาแอร์แบร์ซิกให้มาทำหน้าที่เดียวกันยังแอนฟิลด์นะโดยการรายงานจากทางสปอร์ตบิลนะฮะบอกว่าปัจจุบันหงแดงใช้บริการยอร์กชมักเกอร์เป็นผอ.กีฬาทว่าสัญญาของนักยุทธศาสตร์วัย ห้าสิบเก้า ปีสิ้นสุดเพียงแค่มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ จึงต้องหาคนใหม่อีกเที่ยวนะฮะกระทั่งปิงเอเบิลส์วัย ห้าสิบ กะรัตซึ่งถูกไล่ออกจากทางไลป์ซิกเมื่อกันยายนที่ผ่านมาเพราะศูนย์ขุมกำลังหนักมากมายในช่วงปิดฤดูกาล โดยงานนี้ทางก่อนหน้านั้นคาดการณ์กันว่าผู้ในการวัย ห้าสิบ ปีจะได้รับตำแหน่งอย่างบาเยิร์นมิวนิกอดีตต้นสังกัดครั้งเป็นนักเตะแต่ล่าสุดนั้นหงแดงก็พร้อมท้าทายแย่งเออร์เบิลส์นะฮะที่กลายเป็นเอเจนต์ในเวลานี้โดยทางเออร์เบิลเนี่ยสร้างชื่อสายงานยุทธศาสตร์ทีมช่วงเป็นผอ.กีฬาเหมือนเส้นการันบัตรระหว่าง สองพันแปด ถึง สองพันยี่สิบสอง จากนั้นก็ไต่เต้าเป็นใหญ่นะฮะรังยังเรดบูลอารีนาในครั้งนี้ เอาละยังไงเกมบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ปะทะกับทาง Liverpool ถูกสั่งห้ามไม่ให้แข่งขันในช่วงเย็นหรือว่าคู่สุดท้ายของวันท่ามกลางความกังวลใจเรื่องของปัญหาแฟนบอลทั้งสองทีมจะพบกันที่สนาม เอ จี อาร์ Stadium ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนช่วงเย็นวันเสาร์ตามเวลาท้องถิ่นหรือหากคิดเวลาไทยก็ประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะฮะอย่างไรก็ตามกลุ่มที่ปรึกษาด้านความปลอดภัยในพื้นที่ซึ่งรวมถึงตำรวจด้วยไม่คาดนะว่าอนุญาตจะให้โปรแกรมดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงเย็นของอังกฤษหลังจากที่เกิดปัญหาหลายประการในการพบกันครั้งก่อนของทั้งสองทีมนั่นส่งผลให้เกมดังกล่าวนั้นถูกเลื่อนมาเตะในเร็วนะฮะในวันเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีที่อังกฤษหรือตามเวลาของไทยอยู่ที่ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งมีผลกระทบต่อเกมที่อาร์เซนอลจะไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดที่เดิมที่จะเล่นในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีแต่การเปลี่ยนครั้งดังกล่าวจะทำให้สองคู่สลับเวลากันโดยการสนทนาดังกล่าวนั้นยังคงดำเนินการต่อไปเกี่ยวกับการจัดสรรตั๋วของฝั่ง Liverpool กันอีกด้วยก่อนหน้านี้ทาง Daily Mail เปิดเผยนะว่าการจัดสรรตั๋วให้สโมสรเมอร์ซี่ไซด์ถูกตัดลงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว มันทำให้ Liverpool ได้รับที่นั่งเพียงแค่ สองพันสี่ร้อย แทนที่จะเป็น สามพัน ที่นั่งตามปกติซึ่งเกิดขึ้นภายหลังจากเหตุการณ์ปัญหามากมายซึ่งรวมไปถึงเด็กหญิงวัย สิบห้า ปีคนหนึ่งที่ได้รับอาการบาดเจ็บศีรษะจนมีแผลเป็นตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้ ไรอัน กราเฟนสเบิร์กระบุปัจจัยหลักที่ทำให้ตนเลือกซบ Liverpool เป็นเพราะตัวของเจเกนคอฟหลังจากที่กุนซือชาวเยอรมันทำให้รู้สึกดีในตอนเจรจากันในครั้งนี้ โดยไรอัน กราเฟนสเบิร์กนะฮะกองกลางชาวดัชนะฮะผมของ Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้กล่าวนะว่าเจเกนคอฟผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของหงส์แดง Liverpool คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตนนั้นเลือกมาอยู่กับทีม โดยกราเฟนสเบิร์กเนี่ยไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นมากเท่าที่ควรนักหลังจากที่ย้ายจากทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อนจนทำให้ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเขาตกเป็นข่าวกับหลายทีมชั้นนำในยุโรปนะฮะก่อนที่ Liverpool จะได้ตัวแข้งวัชปรายนี้มาเสริมแกร่งโดยครับเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผมเนี่ยเลือกมาอยู่ที่ Liverpool ผมเคยคุยกับเขาตั้งแต่ก่อนที่จะย้ายทีมแล้วและเขาทำให้ผมเองก็รู้สึกดีเขาบอกตามผมตรงๆเลยนะว่าใช่แล้วฉันต้องการนายจากนั้นเขาก็แจกแจงเรื่องของแผนของเขาและเขาก็อธิบายทุกอย่างเสร็จสรรพเขาทำให้ผมรู้สึกดีเป็นอย่างมากจนถึงขนาดที่ส่งผลให้ผมตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วกราเฟนสเบิร์กได้กล่าวระบุปิดท้าย เอาละยังไง Liverpool สอชวดรายได้กว่า สามร้อย ล้านบาทหลังยืนยันแล้วการขยายส่วนบนของอัฒจันทร์ฝั่งแอนฟิลด์นั้นจะเสร็จสิ้นไม่ทันปีนี้ Liverpool ประกาศยืนยันเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาบอกว่าการขยายอัฒจันทร์ฝั่งแอนฟิลด์โรดของสนามแอนฟิลด์จะเสร็จสิ้นช้าไปจนถึงปี สองพันยี่ สิบสี่ ซึ่งนั่นจะทำให้พวกเขาสอดชวดรายได้มากกว่า สามร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวโดยก่อนหน้านี้การขยายอัฒจันทร์ฝั่งแอนฟิลด์โรดเสร็จไปแล้วบางส่วนนะฮะ โดยสามารถเปิดใช้งานอัฒจันทร์ส่วนกลางได้แล้ว ในเกมที่ชนะบอร์นมัธไป สามต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา แต่ส่วนบนยังไม่แล้วเสร็จในครั้งนี้ เดิมที่หงแดงเองก็หวังว่าการขยายอัฒจันทร์ทั้งหมดจะเสร็จสิ้นทัน เปิดใช้ในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กับเอฟเวอร์ตัน วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ก่อนจะมีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะไม่เสร็จสิ้นทันในปีนี้สำหรับสาเหตุที่การขยายอัฒจันทร์ฝั่งแอนฟิลด์โรดต้องล่าช้ามาจากการที่บักกิงแฮมกรุ๊ปบริษัทผู้รับเหมาถูกควบคุมกิจการและอยู่ในระหว่างการยื่นฟื้นฟูกิจการส่งผลให้การขยายสนามที่กำลังดำเนินอยู่ต้องหยุดพักชั่วคราวไปด้วยจากการที่ขยายสนามเสร็จสิ้นทันปีนี้ให้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินวิเคราะห์ว่า Liverpool จะสูญรายได้กับเกมในบ้านราวประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น ปอนด์หรือประมาณ สามสิบสามจุดเจ็ด ล้านบาทต่อนัดและก็เมื่อรวมที่เหลือในปีนี้เกมในบ้านอีกทั้งหมด เก้า นัดส่งผลให้ชวดเงินจำนวน หกจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สามร้อยสาม ล้านบาทเลยทีเดียว Liverpool สอบแววงานเข้าซะแล้วนะฮะเมื่อทางแอนดี้โรเบอร์สันแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์มีปัญหาการบาดเจ็บไหล่จากเกมยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนัดบุกไปพ่ายสเปนนะฮะ สองต่อศูนย์ ที่เซบีย่าเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง ตุลาคมจนน่าจะต้องล้างสนามไประยะหนึ่งนะโดยทางโรเบอร์สันกัปตันทีมสตาร์ตันถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามก่อนจบครึ่งแรกไม่นานจากจังหวะปะทะกับทางอูไนซิมอนนายทวารเจ้าบ้านเนื่องจากว่าเชื่อว่ามีปัญหาที่ไหล่โดยในช่วงนั้นทั้งสองทีมยังเสมอกัน ศูนย์ต่อศูนย์ อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วสเปนกำชัยได้ สองต่อศูนย์ จากลูกพุ่งมงของกัปตันทีมอัลบาโร โมราต้านาทีที่ เจ็ดสิบสี่ ซึ่งเคซุสนาบาสตักจากกลับขวามาให้ก่อนที่ทางสกอตแลนด์จะเสียประตูที่สองให้เจ้าบ้านโดยทางออยฮานซานเซสนะฮะตะบันได้สำเร็จก่อนจะหมดเวลา สี่ นาที จากผลลัพธ์ดังกล่าวทำให้ทีมกระทิงดุเนี่ยล้างตาได้สำเร็จจากที่บุกไปแพ้ทีมเมืองน้ำหอมด้วยสกอร์เดียวกันเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาและก็ทำให้ทีมของกุนซือสตีฟคลาร์กแพ้เป็นเกมแรกหลังชนะมารวด ห้า นัดในรอบคัดเลือกและต้องรอตีตั๋วเข้ารอบสุดท้ายกันต่อไปส่วนสำหรับการอาการบาดเจ็บของโรเบอร์สันคาดกันกันในช่วงเบื้องต้นนะว่าเขาน่าจะพลาดในการลงเล่นกับทาง Liverpool หลังพ้นช่วงเบรกเกมทีมชาติอย่างน้อยๆก็เกมแรกที่หงแดงจะเฝ้าบ้านศึกทำศึกดาร์บี้แมตช์กับเอฟเวอร์ตันในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้ เอายังไงสเตฟานไบเซติกกองกลางดาวรุ่งของสเปนและ Liverpool นะฮะได้รับความสนใจจากเซบีย่าทีมในบ้านเกิดที่อยากจะยืมตัวเขาไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวแต่ทั้งนี้ทีมหงแดงก็ไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวแต่อย่างใดซึ่งไบเซติกวัย สิบแปด ปีแจ้งเกิดกับทีมชุดใหญ่ของ Liverpool มาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนแต่ในฤดูกาลนี้มีอาการบาดเจ็บรบกวนทำให้ยังไม่ค่อยได้ลงเล่นมากเท่าที่ควรนัก ทั้งนี้เซบีย่าสนใจที่จะยืมไบเซติกไปใช้งานในช่วงตลาดหน้าหนาว แต่ว่านิวโจนนะฮะนักข่าวดังยืนยันว่าเจเกนคอฟต้องการมีไบเซติกไว้ใช้งานเองซะมากกว่า โดยสถานการณ์ของสเตฟานไบเซติกในตอนนี้ชัดเจน เขาต้องกลับมาฟิตสมบูรณ์แบบกันอีกครั้ง และหลังจากนั้นก็จะเข้าไปอยู่ในทีม เขาได้รับอาการบาดเจ็บที่น่องเหมือนกับที่พักยาวไปก่อนหน้านั้น และจะต้องพักรักษาตัวไปจนกว่าจะพักเบรกทีมชาติ Liverpool อาเตรียมพร้อมรับมือกับปัญหาแบบนี้อยู่แล้ว ไบเซติกก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อย่างรวดเร็ว เมื่อฤดูกาลที่แล้ว และมีความเสี่ยงเสมอที่จากความเข้มข้นในการเล่นที่เพิ่มขึ้น ควบคู่ไปกับการพัฒนาทางร่างกายตามธรรมชาติของเขา ซึ่งทำให้เกิดอาปัญหาอาการบาดเจ็บ แต่ Liverpool ก็ไม่มีความกังวลใจมากมายนัก มันถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับนักเตะอายุน้อยที่ก้าวขึ้นมาในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกๆครับ